ตาบอด เรียบร้อยไปเลยพ่อหนุ่ม <laughs> โดนผมนะ killer คนนี้โดนผมนะ ปั๊บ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 อันเนี้ยอย่างก่อนพ่อหนุ่ม ผมเอวพิวซะด้วย ปั๊บ อันเนี้ยอย่างก่อนพ่อหนุ่ม เฮ้ยข้าม ขวาบนได้ไหม ปั๊บปั๊บยังก่อนพ่อหนุ่มอ่า โดนผมแน่นอน อ่าเรียบร้อยฮะ ตาบอดเรียบร้อยเดี๋ยวซ้ำให้เพื่อนไป ตาบอด <laughs> นี่ไงตาบอดไอโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาอยู่กันในเกมตบตนหรือว่า Dead by Daylight เพื่อนๆเห็นไฟฉายที่อยู่ในมือข้างขวาผมแล้วใช่ไหมครับนั่นแหละครับผมสำหรับถ้าเกิดว่าผมกดเจอใครแล้วโดนฉายขึ้นมาก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าตาบอด เรียบร้อยไปเลยครับสำหรับเซตที่ผมจะเอาไปในวันนี้นะครับสำหรับเจ้า perk แรกนะครับนักรบแห่งแสงเป็น perk ของอลันเวกเจ้า perk นี้เมื่อส่องไฟฉายนะครับผมจะติดสถานะเร่งรีบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำฆาตกรตาบอดนะครับฆาตกรจะติดสถานะถูกกีดขวาง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วินาที ทนไม้ทนมือเป็น perk ของเฟลิกลิสเตอร์สำหรับเจ้า perk นี้เมื่อผมซ่อนอยู่ในตู้ล็อกเกอร์นะครับรอ สิบสอง วินาที ไฟฉายที่หมดแล้วผมจะกลับมาเต็ม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือไฟฉายผมจะใช้ได้ใหม่เหมือนของใหม่หมดจดแค่ลดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวประกอบเป็น perk ของเลนาโตไลล่าสำหรับเจ้า perk นี้เมื่อฆาตกรทำการแบบผู้รอดชีวิตคนอื่นอยู่ผมจะวิ่งไว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาที perk นี้ cooldown ยี่สิบ วินาทีนะครับสิ่งหลงเหลือปรากฏเป็น perk ของแอนดี้ครัวหลังจากที่ผมทำให้ฆาตกรตาบอดแล้วนะครับฆาตกรจะติดสถานะเอฟเฟกต์ฆาตกรจะมองออร่าไม่เห็นภายในระยะเวลา สามสิบ วินาทีนี้และเมื่อผมทำการค้นกล่องผมจะได้ไฟฉายมานะครับเกมละครั้งเป็นไฟฉายเริ่มต้นแต่ผมไม่ต้องการไฟฉายพวกนั้นนะครับเพราะว่าผมจะใช้ไฟฉายม่วงนั่นเองแล้วก็ add-on แดงกับม่วงนะฮะสองอันนี้เลยสำหรับวันนี้ฆาตกรจะโดนผมส่องตาบอดมากแค่ไหนไปติดตามรับชมกันได้เลยฮะ Let's go อา พี ดี เหรอใครแม่งเอามาวะ โอ้โหไอ้เจ๊กแม่งเอามาโอ้โห เป็นเรื่องแล้วไง ขวาซ้ายขวา สวยเพื่อน รอฉายอยู่นะ แล้วผมรออยู่ครับ ผมรอสุดผมรอสุด ผมรอสุด ตอนนี้ผมรอ ผมรอ แล้วผมรอ เรียบร้อยโดนกัด อ่าโดนผมแน่นอน อ่าเรียบร้อยฮะ ตาบอสเรียบร้อยเดี๋ยวซ้ำให้เพื่อนไป ตาบอส ฮึบเนียนนะ ถ้าไม่เนียนผมโดนผมโดนไล่แน่นอนถ้าไม่เนียนผมโดนไล่แน่นอนสวย สวยงามจัดทึบเครื่องเหี่ยวเล่าไปเนี่ย โอเคไหม เรียบร้อยโดนผมไปแล้วฮะ killer โดนผมโดนผม โอ้โหเมงไม่ได้ไง ล้มโล่งๆไม่ได้เลยเพื่อนผม เอ้าเจ๊กโดนได้ไงอะ กระจกมันก็มีบานเกล็ดอ่ะโอ้โหถ้าว่าผมมี ระเบิดแฟลชน่าจะได้ครับช็อตไหมฮะ โอ้โหล้มเลย โดนกัดแล้วล้มเลย ได้ได้เดี๋ยวรอบหน้าดึงบานเกล็ดนะ เอาผมใช้ perk วิ่งเลยแล้ว จะเปลี่ยน timing ตำแหน่ง น่าตามรอยผมมา เห็นปะ เฮ้ยโอ้โหอยู่ด้านหลัง โหโดนอยู่ดีวะมัน cooldown แบบแป๊บเดียวเองอะ ผมลงล่าไปเรื่องของ ขวาแล้วกัน ไล่อยู่ มาเลยพ่อหนุ่ม โอเคไม่ไล่แล้ว เฮ้ยผมไม่ค่อยพูดเลยนะผมเมมจัดเลย ไม่ฮาเลยไม่ไม่ใช่สไตล์ผมได้อย่างเงี้ยอย่าเพิ่งซ้อมทีมเสร็จมาแล้วมันก็อย่างเงี้ยนะ <coughs> ไป ผมคนเดิมขอบฟ้าจะกลับมาแล้วครับเอาละผมจังว่านี้นะฮะผมทำการปั่นไฟอยู่ข้างบนนะ เนี่ยเพื่อนเอาด่านมาเราเล่นไม่ได้ไงใช่ไหมปกติต้องเล่นได้นะด่านโปรดเลยดิเดี๋ยวจบเกมนี้ report ดีกว่าเว้ย report ไปเผื่ออาจจะโดนวงโดนแบนอะไรเงี้ย เป็นเรื่องนะ เฮ้ยโดนเนี่ย เฮ้ยโอ้โหแย่แล้ววะเพื่อนแม่งฉีก เดี๋ยวนะอีกคนนึงไปไหนอะอ๋ออยู่ล่างโอเค หนีรู้มือ ต้องการคนช่วยครับ ขอใครก็ได้ตอนนี้คนหนึ่ง ขอช่วยผมด้วย ขอบคุณครับ เอาเดี๋ยวผมฮิวให้ นั่นแหละ สวยงาม เฮ้ยมาว่ะ เฮ้ยโอ้โหว่าเดินเดินไว ไม้ถึงไหม เอ้ยไงหน้าขมำหน้าขมำผมกดพลาดคุณกิลเลอร์ผมไม่ได้ตั้งใจ ช็อตนี้ผมกดพลาดเฉย เดี๋ยวจุกต่อเลยนะ สวัสดีครับคุณบีบีโอ้วันนี้มาช้าจัง เดินช้าเพราะมองอะไรไม่เห็น ครับ เฮ้ยโอ้โหแย่จัด โอ้โหแม่งเปไว้ไวเกินไปก็ไม่ดี สวยงามเพื่อนแต่บอกให้ อุ้ยผมไม่มีนี่ด้วย ไรอยู่ ยากว่ะ เฮ้ย โอ้โห เม่ง โดนจนได้เฮ้ยอย่ากัดผมอย่ากัดผมอย่า โอ้โหไอหมาชั่ว ฮิวผมได้ไหมเฮ้ยผมต้องไปรอช่วยอีกคนนึง เขาจะอุ้มเขาจะเขาจะอุ้มเขาจะอุ้มฮะทำอะไรวะน่ะ อ๋อแปลกๆอะ killer คนนี้แปลกๆอะ อะไรอะ เฮ้ยเป็นไรอะ killer เป็นไร เออ ตาบอส เรียบร้อยไปเลยพ่อหนุ่ม <laughs> โดนผมนะคิวแล้ววันนี้โดนผมนะ เพื่อน โดนกัดไปเพื่อน เออรอดหมดรอดสามไม่รอดหมดแต่รอดสามเอาเรื่องฮะโอ้โห เอาละเผาถ่านหินน่าจะได้อยู่ด่านนี้ โอ้โหตัวนี้ซะด้วย ได้อยู่ครับตัวเนี้ย ผมจุกตึงอยู่ ไม่แพ้ทางความจริงแล้วตัวที่แพ้ทางคือตัวนี้นะเฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ย โห เห็นนะดิเห็นแล้วเดวิด เฮ้ย เขาหารูบิกครับ แต่ไม่ต้องห่วงรูบิกตรงนี้ไอ้หนุ่ม ยังไงก็หาผมไม่เจอหรอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ยแย่แล้ว อ๋อเขาเล่นแบบ ไม่ให้แก่รูบิกครับ เล่นสายรูบิกโอเค เพราะฉะนั้นผมจะไปรอไปช่วยเพื่อนนะโอ้โหล้มไว้จ้า หนีไม่ทัน รอช่วยเล่น เฮ้ย อีกคนนึงรอฉายด้วยว่ารอฉายสองคนปะ มีผมด้วย ปั่นคนเดียวครับ ว้าวุ่นใจ โอ้โหแล้วแขวนเครื่องนี้ เฮ้ยโอ้โห sorry เพื่อนไม่ได้ตั้งใจว่ะ sorry เลยนะ โหต้องรีบไปช่วยอีกคนนึงอะดิเขาจะล้มได้อีกเร็ววัน ทันปะวะ ตาบอสโอ้โหเกือบไปนิดเดียวอ่ะ นิดเดียวจริง ช็อตเมื่อกี้ เลยผมชัวร์ครับช็อตนี้ มาพ่อหนุ่มเดี๋ยวพาเล่นล่าง เหมือนจะไม่ไล่ปะ อยู่บนหมดเลยนะ เจอรูบิกซะด้วย นะสายเก็บรูบิกครับแสดงว่าตัวเมนเขา ไม่ทันพ่อหนุ่ม ใจเย็นโอ้โห เกินไปหรือเปล่าบางครั้งบางคราวอ่ะ ตีไกลเกิน คม โอ้โห thank you ขอบคุณครับ ผมจะไม่ลืมพักคุณในครั้งนี้ เดี๋ยวตอบแทนด้วยไฟฉาย เล่น safe ไหมเพื่อน ระวังนะ พาเดี๋ยวผมช่วยให้ โอ้โห แม่ง โอ้โห ผมกวักมือให้ออกมาไม่ได้ให้ไปชิดกำแพง ผมกวักมือกวัก ครับ โอ้โห รู้ปั๊บยังก่อนพระนมเอลผิวเปล่า อ่าเอลผิวดิชอบใจ ก็เข้าใจอยู่ก็ผมเอลผิวก็ค่อนข้างที่จะเอลผิว ปั๊บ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 อันนี้ยังก่อนพระนม ครับ ต้องทืบหรือเปล่าไม่งั้นโดนนะโดนจุกนะผมเอลผิวซะด้วย ครับ อันน่า ยังก่อนพระนม เฮ้ยเพื่อนปั่นไฟเพื่อน ปั่นไฟ เครื่องปั่นไฟอยู่ไม่ไกล เชื่อผมปั่นแล้วจะดีก็เพิ่งเข้าเครื่องเองนี่ว่า เป็นเรื่องแล้วไงเปลี่ยนจุดจุกเดือน เฮ้ยไม่ไล่แล้ว เออมันต้องอย่างนั้นคุณ killer เฮ้ยข้าม ขวาบนได้ไหม เฮ้ยปั๊บยังก่อนพ่อดม เตียนมาซะด้วยเอาเรื่อง ยังก่อนนะ เฮ้ยปั๊บโอ้โหเป็นเรื่องแล้วไง เป็นเรื่องตัวจริงเฮ้ยปั๊บโอ้โห ตีเลยตีเลยก็บ้าแล้วเปเลย อืมเดินช้านะเดินช้านะบอกไว้ก่อนเดินช้ามากเลยนะ ฮึบโอเคยังได้อยู่ผมไปโดดบ้านใหญ่ผมโดดบ้านใหญ่ผมโดดบ้านใหญ่ ฮึบปั๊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 บไอ้ยยังได้อยู่ แล้วผมจุกพัง ไรอยู่หรือเปล่า ไอ้หน้าดักลงดักหน้าซะด้วย เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยปั๊บยังก่อนพ่อดม ปึ๊บปั๊บปึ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 ๊บ ปึ๊บปึ๊บปั๊บ ยังก่อนผมดอกดอกโหลดได้ฮึบ โอ้โห ตีไก่อีกแล้วแม่ง แคบอะไรครับ แคบอะไร ผมไม่ได้เล่นพลาดนะเมื่อกี้เขาตีไกล เขาตีไกลเฉย เอ้าคุยอะไรกัน เอาเพื่อนไปไหนอะ สวยเพื่อน โหต้องฮิวนายก่อนเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ต้องฮิวก่อน สวยงามครับไป เพื่อนฮิวก่อนไหม ฮิวได้นะ อ๋อฮิวฮิวโอเคโอเคอ๋อฮิวเองได้โอเค รู้มือรู้มือรู้มือ สู้ๆนะคุณทาโก้ต้องมีสักคนที่ดีกับคุณทาโก้อีกาขึ้นหัว โอ้โหเห็นเป็นตัว ปึ๊บ อย่างก่อนมานม อย่างก่อนมานมยังไม่ใช่วันนี้วะขอโทษด้วยนะ ฮึบ ไม่โดนอย่าก่อนพนม เฮ้ยแย่แล้ว ไม่ได้โอ้โหแม่งโดนจนได้ ครับครับยังก่อนพนม ยังก่อนมาก็ให้ เฮ้ยโอ้โหโยกหน้าด้วย โอเคเอาทุกคนได้แค่นี้แหละไปลุยกันเกมหน้าต่อเฮ้ยเดี๋ยวได้ใช้ได้จริงใช้ได้จริงใช้ได้ทุก perk อะผมพูดเป็นงั้นแหละเฮ้ยตัวไม่แพ้ทางนี่ว่ะ มาพ่อหนุ่ม <coughs> เพื่อนใครจุกเก่งมาเอาไปหน่อยได้ปะ ไม่อยากจุกเลยอ่ะ เฮ้ยปั๊บ อันเดอร์ยังก่อนพ่อหนุ่ม เฮ้ยปั๊บโอ้โห แม่งโดนอีกแล้ว เฮ้ย เหินเหิน มาบเขาให้โอ้โหแม่งทั้ง ทั้งสองเลยเหรอถามจริง โดนคู่เมื่อกี้ ยังไหลอยู่ ไหลอยู่ไหลต่อ ผมฉีก เฮ้ยเพื่อนรับไปหน่อยได้ไหม เพื่อนเอาไปหน่อยได้ปะ เอาไปหน่อยได้ปะเพื่อน เอาหน่อยเถอะนะเออสวยเหมือนได้ฉีก สวยงามเพื่อนจูเก่งใช่ปะล่ะเข้าใจแหละจูเก่งอยู่แล้วเอาไปเลย นั่นแหละสวยงามเพื่อนไม่แพ้ทางครับคุณเมฆไม่แพ้ทางแน่นอนครับตัวเนี้ยตัวโปรดจุกมันจุกดีจุกตึงเอาสุด ไม่นะ โอเค ขอบคุณครับเพื่อน สวยสวยได้คนนั้นแหละสวยงามเออเอ้ย ผมช่วยเอง คนนี้ ไว้ใจ เชื่อใจผม แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น ขอแค่เชื่อใจเชื่อใจกัน เชื่อใจกัน เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยปั๊บยางก่อนพนมซอมบี้ไอ้ยางก่อนพนม มาสองพี่ก็ให้ โอ้โหเฮ้ยโดนได้ไงอะช็อตเมื่อกี้ไม่ควรโดนนะ ผมบอกไว้ก่อนเลย แม่ง ฮึบ โดนจริงไม่จริงนัง ฉี่ครับ แล้วตรงนี้ไม่ได้เก็บไม้ไว้เล่นตาหน้าด้วยเอาเรียบร้อยผมเปิดกล่องเลยแล้วกัน ใช่ครับใช่ครับลูกหลาน เนมิสิตตัวชอบเลยผมชอบเล่นมากตัวเนี้ย ตัวเมย์เลยจุติร้อย เพื่อนมาอยู่หน่อย อีกแล้ว <laughs> เพื่อนบอกอีกแล้วเหรอวะ เขายังไม่ได้แขวนใครนะเขาจะขั้นสามละ เฮ้ย ลงปะ ผมหาตัวแป๊บ เฮ้ยผมเห็นแล้วครับทันปะเนี่ย ทันแหละ ตาบอด สวยงามอ๋ออ๋อ สวยงามอ๋ออ๋อ โอ้โห ไม่ทันว่ะ เขาดูผมต่อได้เลย <coughs> นี่ไงตาบอส <laughs> คิดแล้วบอกวันนี้จะได้แขวนไหมวะ โอ้โห ผมก็ไม่ได้รอยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเพื่อน <laughs> เขากลัวเขากลัวกลัวกลัว ทันวะ โอ้แม่งไม่ทัน โอ้แม่งอยู่ไกลเกินว่ะเพื่อน sorry เลยเฮ้ยอย่าล้มไม้บ่อยดิวะไม่ได้พับได้ทุกรอบนะเว้ย แม่ง มันตั้งใจล้มไม้เลยเมื่อกี้ บอกแล้วผมย่อใส่เขาด้วย เป็นเรื่องเวลาแล้วไง อุ้ยโอ้โหมันโดนได้ไงอ่ะ โดนได้ไงวะ ผมทำได้แค่ยื้อขอบแมปว่ะทุกคน แม่ง ฮึบ โอ้โห มันก็ลิงเก้ถึกลิงก็ถึกเฉยลิงก็เทกเกิน มันเกินไปหรือเปล่า มันแบบมันมันแบบมัน ไม่โดนอะไรเลยนะ ตัวเนมิสิตแม่ง โกง มันโกงเชื่อผมดิ ผมเรียนมา ตัวโกงเลยเนี่ย เชื่อใจเพื่อน ดึงเลยปะเชื่อใจปะ ตอนแรกจะให้เขาดึงครับแล้วก็ ผมไปรอ ฮิวได้แหละ อืมเล่นอยู่ไหนวะโอ้ยโหเล่นอยู่บ้านใหญ่ เดี๋ยวเขารู้แล้วว่าผมรอ ฉี่ก่อน ไว้เพื่อนเขาไปแล้วระวัง สวยงามฉีกได้สวยเอาเรื่อง ขอซ้ำให้เดี๋ยวผมซ้ำให้ โหเพื่อนเล่นไม้นี้คุ้มมากเลยอ่ะ เฮ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะ ว่าทีผมแล้วโดนเอาโดนเอา เอาอย่างนี้ลงปะเนี่ย โอเคยัง เสียงโคตรเงียบเลยทุกคนเกมที่เงียบที่สุด ลงปะเนี่ย <gasps> อะไรวะเนี่ย <laughs> แม่งเลยก็แกล้งลมไม้อีกแล้ว แกล้งลมไม้ตลอดอ่ะคนเนี้ย ทีมูเนี่ย ทีโมหรือทีมูทีโมดิ แกล้งลมไม้ตลอดเราอ่ะ โหใช่เลย เขาตามตัวช่วยครับเขารู้เขารู้เขารู้ เดี๋ยวไล่ให้เพื่อน บัตรได้บัตรฟรี <laughs> เป็นเรื่องแล้วไงล้ม เฮ้ย ยังก่อนพระดม เดี๋ยวเดี๋ยวช็อตอย่างนี้มันจะตีไม่โดนนะเว้ยทุกคนดู โอ้ไม่ตีโดน สวยเพื่อนนอนไหม เอาล่ะถึงเวลาต้องพับให้ผมแล้วหรือเปล่าเพื่อนๆ มาเด้ มาเด้ <laughs> killer โกหมายจัด killer โกหมายจัด อันนี้คือ step ใหม่ step การจู๊แบบนอนไว้ เพื่อระวังซอมบี้ด้านหลัง ซอมบี้มันจะรอบกัดเอานะ เพื่อนมาโอ้ยโอ้ยอีกคนหนึ่งโดนไล่อยู่ด้วยว่ะ โอ้ยอย่างนี้เสียเวลา ต้องมาเลยปะ เอาคานออกมาให้ก็ได้ คานในใกล้ประตูที่สุด เป็นจังหวะที่สามารถทำได้ตอนนี้ อย่างนี้ผมคืบคลานเข้าไปใกล้ประตูมากที่สุดนะ killer มีโอกาสเก็บสี่เฮ้ยไม่ใช่ โอเค เกือบตาบอดเนี่ยเฮ้ยสวยดิได้อยู่นะ ฮิวอีกคนนึงแล้วก็รอช่วยครับได้อยู่ เดี๋ยวนะตรงนั้นโดนฝูงซอมบี้ล้อมรอบ ต้องฮิวกันก่อนหรือเปล่าใจเย็นนะ อย่าไม่เจ็บเพื่อน อย่างนี้จะเจ็บฟรีนะ เฮ้ยยกยกหน้าด้วยยกหน้าใส่ผมด้วย killer เอาจังหวะนี้ได้สวยงาม ทำดีทำถึงทำได้ ช่วยได้อยู่ไม่เป็นไรชิล เขาไม่บีบอีกคนนึงออกด้วยนะเดี๋ยวจะช่วยง่าย อุ้ยโดนผมได้ไงอะ ช็อตไม่ควรโดนจัด สวยงามครับตานี้เอาเรื่อง